เดี๋ยวนี้มาอยู่ที่เถียงนาของ lueafuea นะครับ ไม่รู้พี่ lueafuea มันให้ผมมาทำอะไรที่นี่ แต่เขาก็บอกให้ผมออกมาทุ่งนานี่แหละครับผม ตอนนี้เอ่อเห็นพี่ lueafuea ก็มาแล้ว ผมก็รออยู่สักพักหนึ่งอ่ะ ร้อนก็ร้อนนะครับพี่น้อง แต่ไม่เป็นไรพี่เรือเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราไปหาพี่เรือก่อนนะ ดูซิวันนี้เขาจะให้ผมมาทำอะไรเนาะสวัสดีครับพี่เหลือ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม อ้าวพี่เอกอุบลสวัสดีครับ อ้าวแต้มสวัสดี
บุ้งหมูแต่พ่อป่า
แง่แง่
ว่าข่อยจะว่ามันเป็นป่าอย่าง มันเรียนสวนไปสวน
กำลังแอบดูปลาไอ้จอนอย่าเสียงดัง
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าจะป่าเขาไปดูป่าอย่างนึง
อย่าเสียงดังกันนะครับพี่น้อง
ไม่ใช่ รัด
เดี๋ยวป่ามันกลัว
รัด รัด ว่าเป็นปลาอะไรวะตัวนี้
มันได้ยินเหรอ
ไม่ใช่หรอกปลานิลไม่ได้วิ่งแบบนี้
สรุป
ใช่คือน้ำ
ไม่ใช่
เขาเรียกผมมาดู
มามามาดูมันวิ่งมาจากข้างในแล้ววิ่งไปกลับมาไง
ปอบป่านะครับ
ไม่ใช่
ป่าที่วิ่งได้
ปลานิลไม่ได้เป็นตัวอย่างนี้
ป่าวิ่งได้ก็ปลาตีนสิครับพี่
ทำไมต้องเป็นปลาตีน
ก็มันวิ่งได้ไง
มันมีตีน เหรอ
รัดมาดูรัด รัดรัด มันวิ่งออกมาจากข้างในนะมันวิ่งออกไปแล้ววิ่งเข้ามา
พี่รัฐสวัสดี
สวัสดีครับพี่
ใช่มันเป็น
เห็นไหมเห็นไหม
ก็ผมก็ไม่กล้าลงปอป่าเหมือนเดิมนะครับผม
ดูน้ำมันกระเพื่อม มันวิ่งมาจากนี้แล้ววิ่งกลับไปกลับมา
เดี๋ยวเขาไม่ช่วยผมขึ้นมาบนบกอะ
น้ำมันขอนแล้วมันเห็นมันเห็นมันก็ต้องเห็นไผ่น้ำตัวน้อยๆมันก็แลนเห็นจน
มันโบแมนเจ้าว่ามันน้ำหน่อยน้ำเพียงเอวผมนี่นี่
เหลือแต่ว่า
เจ้าสั่งข้าวเว่า
แล้วว่าจะเอาอีโง่ลงให้กินอยู่
เห็นบ่เห็นบ่ มันแลนมันก็ขอย่างไปนี่มันแลนเข้าไปในพุ่น
พี่บอลลง
บัวเอาเอา
โอ้ฟาดฟาดฟาด
เอาเอาปลานิลมาตะใส ปลานิลมาตะใส ปลานิลอยู่ใสพอ
ปลานิ่นเหรอ
จ้างกับบ่แม่น
อ่า โอ้เป็นเหลืองเป็นเหล้าครับพี่น้อง
ไม่ใช่ ดูดูตั้งนานแล้ว ไม่ใช่หรอก
ปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่นแล้วมัน
ปลานิน ปลานินวิ่งได้ครับผมปลานินวิ่งได้ด้วย
อืม
ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอพี่มันมัน
ไม่ใช่ปลานิลมันวิ่งมันวิ่งแรงอะจอนไม่เห็นเหรอเมื่อกี้นี้
ก็มันคืออะไรอ่ะ
จะไปรู้เหรอมันอยู่ในน้ำอ่ะ
เฮียหรือเปล่า
โอ้พูดจับ
ไม่ผมไม่ได้ด่าผมถามพี่ว่ามันตัวเงินตัวทองหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรวิ่งเข้าไปในน้ำอ่ะ
ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะวิ่งออกมา
วิ่งทางบนบอกทางในน้ำอ่ะ
มันมันวิ่งออกไปมันก็วิ่งเข้าไป แต่เรารู้ว่ามันปลานั่นแหละตะกรวดมันมันไม่ได้อยู่นานขนาดนี้ไม่ใช่
ผมว่าตะกรวดครับพี่น้อง ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวจะเอาแหลง
อ๋อ วันนี้ที่เรียกผมออกมาทุ่งนาเพราะเรื่องนี้นี่เองนะครับผมมีสัตว์ประหลาด อยากให้ผมไป ทำอะไรกับมันก็ไม่รู้ เออเดี๋ยว ผมผมไปที่นู่นดีกว่าเดี๋ยวผมไป ตำส้มตำดีกว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปกันที่ห้องครัวนะครับผม ห้องครัวมันก็ไม่ได้เป็นห้องนะครับ มันเป็นจุด เดี๋ยวเราไปกันที่จุดครัวนะครับ แต้ม แต้ม วันนี้กินหมาครับผม <laughs> พูดเล่นพูดเล่นไม่ได้กินน้องหมานะ น้องหมาชื่อแต้มนิสัยดี
มันเอมิกก็ซื้อรองเท้ามา แล้วทีนี้มันใส่ไม่ได้
มาเล็กแล้วมันก็ไม่ยอมจะอยู่
เออ ใส่ไม่ได้
นี่ตากล้องก็มาด้วยนะครับ
ค่ะ
ตากล้องน้องมิก ลูกชายของอ่าพี่ lueafuea มันนะครับ อ่าโอ้
ลูกชายของพี่ lueafuea มันไอ้เหี้ย
อ้าว
มึงพูดอะไรเนี่ย ลูกชายของพี่ lueafuea มัน
อ้าวแล้วมันไม่ใช่ลูกของพี่เหรอ
มึงนับถือกูไหม
ก็นับเธอดิไม่งั้นกูจะเรียกมึงกับพี่เหรอ
อ๋อ
เออพูดไม่คิดเลยอะโอ้พี่เรือมันนี่ <laughs> ไม่รู้พี่เรือมันเป็นอะไรของมันเนาะ อ่าแต่นี่ก็คือทุ่งนาของพี่เรือมันนั่นแหละครับผม อันนี้อ่า คุณแม่ครับ คุณแม่ก็มา อ่าเดี๋ยวผมพาไปดู เอ้ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นโปกบนะครับ ผมฝั่งนู้นโปปลาครับ ฝั่งนี้โปกบแล้วก็ด้านหลังนี่ก็ <laughs> ปลูกข้าวครับผม เดี๋ยวผมฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมอาตำส้มตำก่อน ไม่งั้นเขาหาว่าผมว่าง เดี๋ยวเขาหลายผมหลงไปจับไอ้ตัวนั่นในน้ำนะครับ ไปก่อนเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ